แม่หลวงครับแม่หลวงครับ
พอได้จ้า
แอดมินเพิ่นแจ้งมาครับมีคนมาถามหลายคนแล้วครับเพิ่นขี้ค้านตอบนะครับ ว่า พี่นีอายุ40กว่าละอย่างถึงมาหน้าสวยหน้าใสอะครับพี่นีมีเคล็ดลับอย่างพ้องครับ
มันถามมาแต่ว่ะ
แม่นนะครับ
เคล็ดลับอีกเคล็ดลับความงาม
แม่นครับ
อันเอาอีกขอเวลาไปถ่ายผ้ากำเดี๋ยวจะปาไปตีหนึ่งไปเฉลยเคล็ดลับความงาม2,000
อืม
ปี
เนาะแต่กะครับ
แต่กะไม่เอาขี้โม่อย่างเดี๋ยวขอกำไปถ่ายผ้าก่อน
ได้ครับ
อ๋อถึงละ
โอ้แม่หลวง
ใครถาม
ไหนเคล็ดลับความงามแล้วไปวันนี้ ฮะ
ก็เนี่ยถามหาเคล็ดลับความงามก็เคล็ดลับความงามเราเนี่ยปามาแล้วเนี่ย
ร้านลาบเนี่ยนะ
แมน
ว่ามันเป็นเคล็ดลับความงามจะไหน
จะไปถามหน่อยนะไปพอ
โอ
ตังไหน
โอเคครับครับครับ ไอ้อย่างนี่ ไหนไหนตังไหนแม่หลวง
นี่
ไอ้อย่าง
เอาพอเลยเอาเลย
ไอ้อย่างนะ
พักกูจะพักอะพักกับลาบอะเนี่ย
ผักกับลาบ
ไปเข้ามาทางไหน
เออ
พี่สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
เจ้าของร้านเจ้าของร้าน
สวัสดีครับผม
ไป
โอ้งามขนาด
นั่ง
อ่านไป
มาถึงแล้วก็สั่งเลย มาตากล้องมา
ครับครับ
ตากล้องหุ่นดี นี่เหรอ แนะนำมาจากเจ้า
ค่ะลาบดิบลาบคั่วนะเจ้าจิ้นส้มหมกไส้อั่วนะเจ้าแล้วก็วันนี้นะคะ มีอาหารพิเศษคือน้ำพริกเห็ดลมผักลวก
โอ้
ค่ะ มีแคบหมูกับตัวนะเจ้า
น้ำพริก โอเค
แกงฮังเลค่ะ
โอเค
ถ้าจะขึ้นเน็ตต้องลู่เลือดค่ะ
รู้เลือดตัวกินเนาะ
กินครับ
พี่คาดหวังว่าตัวจะมากินสักอย่างนี่มีเหรอ
น้อง
โอเคค่ะโอเคไปเขาลุยเต็มที่
ต้มยำกบก็มีค่ะต้มยำกบต้มยำไก่นะคะ
ต้มยำกบหมอ อันเอาอย่างตัวเอาอย่างเอา
ผมขอลาบควายครับผมกลางๆ
ลาบควายดิบขมๆเนาะค่ะโอเค
ครับ
ครบกลางๆ
ค่ะ
เอาอันอย่างก็เฮ็ดลมตะเกียแล้วก็เอาไอ้ลาบหมูคั่ว
เอ็นบัวครับ
เอ็นงัว
เอ็นวัวลำๆเจ้า
ได้ครับ
นิ่มๆ
ต้มแซ่บเอ็นงัว
โอเคค่ะ
ผมขอแกงอ่อมหมูครับ
โอเค ตะอี้ก่อน
ได้หรือยัง
เจ้าขอบคุณเจ้า
ครับ ไม่ขอครับ
นี่ นี่ มือ มันจะมือมีดนะมือลาบนี่ พอนี่พอนี่นี่ เครื่องในเครื่องใน
หอมครับ
นี่ อันเรียงว่าเคล็ดลับความงามเป็นอะไร เคล็ดลับความงามเขาต้องกินลาบเขาต้องกินของลำๆ เขากินของลำแล้วเขาจะมีความสุข มือวางอันดับหนึ่งเลยเนาะในการสูตรลาบเนาะ
โอ้แม่หลวง ไหนไหนเคล็ดลับความงามสั่งอาหารมาเต็มโต๊ะคืออย่างเนี้ย
กันเนี่ยการเคล็ดลับความงาม กินดีกินล้ำอ่ะหน้าตาจืดบานมีความสุข นี่
ฮะ
เนี่ยพอ ดูพอถ้ากินที่งามที่สุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะกินหมดกันนะพอละ
อะยัง
เนี่ยสั่งมาเนี่ยกินคนเดียวอ่ะ
กินคนได้ที่ไหนแล้วสู่เขาเหรอ4 4 8 5เนี่ยอยู่หลังกล้องเนี่ย
เออแต่ตัว
พอนี่นี่
ไหนไหนไหนพอแล้วพอแล้ว
โคตรอีโคตรอีปันเข้าแล้วโคตรอี
อ่ะฮะ
แล้วก็โอด โอดอี
โอ้น้ำลายสอ
ดู ควันจุนจุนควันจุนจุน ถ้าใส่ต่อนี่คือลิ้นฟอง ถ้าใส่ต่อนี่คือลิ้นฟอง เบาหน่อยเบาหน่อย เหมาะ ต้องยิ้มก่อน
ไอ้อย่างนะ
เพื่อเป็นไส้ออกไส้อั่วป๋อม
<laughs> เป็นไง
ของแต้ของแต้มันจะไส้อั่วป๋อม อันนี้เป็นว่าของเด็ดนี่
ไหนไหนไหน
ไส้
ไส้มันเป็นอีนี่
โอ้ไส้ทอดนี่นี่นี่
อืมเดี๋ยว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  รอ
เอาหล่อมันเอาหล่อมัน
รอ มีคนหิวแล้วหนึ่ง โอ้พอเสียงฟังเสียงทุกคนดู เสียงก็คือสุดยอด
เพื่อใครได้ยินได้กินให้พร้อมละทำกำ
เนี่ยพอแล้วพอแล้ว อืม
เหมาะ
น้ำปลาฮดอย่างไม่หรอมันช่วยอย่างไง
เหมาะ
ฮะ
เหมาะ
มออย่างเดียว
เหมาะยอผมต้องช่วย
ไม่กินมาสามเมนูนี่ยังบอกความเคล็ดลับเลยนะความงามไม่ไหน
แล้วยังการเคล็ดลับความงามอ่ะ
ฮะ
เป็นดีมีสุข หน้าตาจืดบานแล้วอย่างแฮม
นี่อู้แต่อู้เล่นนี่
แต่
หมอ ดูแล้วขยะไปเดี๋ยวนี้ อย่างโชว์แฮมพะละ
นี่ ยำกบยำกบ เหมาะไปก่อน นี่ค่ะอุ้ยมัน นี่นี่ ข้าวหนึ่ง จำลงไป สวัสดสวัสดสวัสด เหมาะ น้ำพริกเห็ดลมตำเห็ดลม
เพื่อนว่าเป็นเมนูพิเศษวันนี้อ่ะ
วันนี้มันมีเหมือนเตือนนี่
โชว์ดิโชว์ดิคืออะไรโชว์ดิ
ที่ส้มมกที่ส้มมก
พุยเอาพุยเอากินไปล้ำเหลือ
เหมาะมีความสุข มา ยำไก่ยำไก่
กลิ่นคือทำร้ายมาก
ทำไรทำเลยยัง หูหรือยัง กินล้ำก็มีความสุขหน้าตาชื่นบานหน้าตาตึมเศร้าหมองเวลากินข้าวเนาะ แต่กล้วย ครับ มองหรือยัง
โชว์ดิขอเน้นๆนี่
นี่นะครับเหมาะๆครับ
นี่
นั่งคุยนั่ง
นี่ อืม เหมาะครับเหมาะ
เป็นไงล้ำก่อ
ล้ำขนาดเลยครับแม่หลวง
เหมาะเนาะ
ครับขอบคุณมากๆเลยครับที่พาทีมงานมาเลี้ยงครับผม
ใครบอกว่าจะเลี้ยง
โอ้ ก็ แม่หลวงปลาผมมา
ปลามาก็ไม่ได้หมายความว่าจะเลี้ยง
โอ้
แม่หลวงสั่งหลับวัว แล้วก็ไส้อัวสองอย่างแม่หลวงก็จะจ่ายแค่สองอย่างที่เหลือตัวจ่ายคนเดียวเนอะกินไทยกินมันจ่ายคนเดียวไปขึ้นไปจะจ่ายของตัวเก่าละเนอะไปละเนอะ
เอ้า โอ้แม่หลวงครับปิ๊กมาก่อนครับผมมีสตางค์แม่หลวง แม่หลวง
ไปล้างถ้วยหลังบ้านเลยเจ้า
ล้างถ้วย